สวัสดีทุกคน มาอยู่ในป่าเห็ดนะคะ <laughs> มาหาเก็บเห็ดอีกแล้วนะจ๊ะ นี่เจอแล้ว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  เห็ดผึ้งหวานนะคะ ว้าว สวยมาก นี่ สองดอกสวยๆเลย นี่ มาเก็บเห็ดกันนะจ๊ะทุกคน สวยมาก นี่ เกือบเดินเหยียบ เกือบเดินเหยียบเมื่อกี้ สวยมากทุกคน นี่เห็นไหม เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีอีก มีอีก นี่ ดอกเล็ก อีกดอก อีกดอก สวย นี่สวยมาก ตัดขาเห็ด ตัดขาเห็ด ตัดเบาๆพอ ไม่ต้องตัดเยอะ สวยมากทุกคน ดอกสวยๆ ต้องหาดีๆ เพราะว่าไม่งั้นเหยียบ <laughs> สีมันเหมือนนี่ เหมือนลูกสน เจอดอกทุกคน ว้าว โอ้ย สวย สวยมาก นี่ แอบ เอเล่นซ่อนแอบนะจ๊ะ นี่ อีกสองดอก เจออีกดอก นี่ อื้อหือ ดอกยังงามเลย เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งหวานปะ อุ้ย ใช่ ใช่ ทุกคน <laughs> นึกว่าไม่ใช่ เห็ดผึ้งหวานน้อย เจอ เจอสองดอก
Mira. Mira otro. Dice tú que no hay. Solo hay rama verde. No, rama seca.
เห็ดมันไม่ค่อยขึ้นหรอกทุกคน เพราะว่าเขาตัดต้นไม้ ตัดซะเตียนเลยเห็นปะ ตัดแบบว่า ตัดแบบสูญพันธุ์ สูญพันธุ์เห็ด ดูดิ ต้นเล็กต้นน้อยก็ตัด งึดหลาย งึดมาก ไม่มีป่าเห็ดแล้ว ตัดจนแบบว่าเตียนเลยเห็นไหม ปกติป่านี้เห็ดจะขึ้นเยอะ แต่ว่าปีนี้เขาตัดแบบว่า ตัดแบบทำลายป่ามากเลย สูญพันธุ์เห็ดหมด ไม่รู้ตัดไปทำอะไร <laughs> ตัดแล้วก็ไม่เอาออกไปนะ อยู่เต็มป่า สวยไหม สวย เห็ดจ้า สารพัดเห็ด เจออีกดอก ดอกนี้งามมาก เห็ดผึ้งหวาน เจออีกดอกทุกคน โอ้ย สวย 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 เจออีกดอก สวย ดอกทุกคน ขนาดป่าโดนตัดนะเนี่ย มันก็ยังขึ้นนะ ถ้าไม่ตัดนี่เพียบ สวย มีแต่สวยๆ เลยทุกคน นี่ อีกดอก โอ้ย สวย สวยค่ะ สวยค่ะทุกคน นี่ เอ้า <laughs> มีมาติดหน่อไม้สอง อีกดอกหนึ่ง นี่